แอน
เดี๋ยว
ตรง
มีอะไรส่งข้อความหาพี่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
จริงเหรอคะ
มีปัญหาเรื่องเรียนแล้วพักอยู่แถวไหนครับ
เออแอน <laughs> พักอยู่แถวหลังมอค่ะ
แอนไผนั่น
อยู่ขามเลียงไหม
ฮะ
อยู่ขามเลียง
ใช่ใช่ค่ะขามเลียง
ก็
ใครอะแค่
ไม่ไกลกันเท่าไหร่ มีอะไรให้พี่ช่วยก็บอกได้นะครับ
โอ้ขอบคุณนะคะ
เอา
พี่ขอไลน์ด้วยได้ไหมครับ
โอ้ เอา
เอา
สวัสดีค่ะพันลง
เฮ้ย
ไปฮะ
พัดลงจากไหน
ผู้ใด ไผนั่น
รุ่นพี่ปีสี่
โอ้รุ่นพี่
โอ้ย
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพอดีพี่มีเรียน ถ้าน้องจะไปลานกิจกรรมก็
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อได้ค่ะพี่เดี๋ยวเจอกันในไอจีนะคะ
จ้า
บ๊ายบาย
ไผ
<laughs>
ไผ
ปีซี่
เอาอีนี่แม่
ไผคือรอแท้
ฮะ
ผู้ใดคือรอแท้
รุ่นพี่ปีสี่
เอา
แล้วยางผ่านมาพอดีก็เลยถามเล่าว่าอยู่นี่มันเป็นล้านของ
ปีซี่
คณะเฮาบอ
ปีซี่หรือปีแปดคือเท่าแท้ ห้าม
ปีสี่
บ่
ปีสี่
เอออันพูดไหม บางทีมันบ่แม่น
เดี๋ยวว่ามันเขาจะคล้อง
บ่แม่น เอากูกระซ้ำสั้นเนาะ
พอแล้วร้านกิจกรรมนะพอแล้ว
เออมันบ่แม่นหมองนี้
ฮะ
บ่แม่นมองนี่ได้เดี๋ยวนี้
เจอแล้วเจอแล้ว
สรุปว่าแม่นมองนี่เฮ้ยเหรอห้องมาแตาเศร้าแหม
แม่
กันเร็ว
แล้วสรุปเจ้าใสบ่นี่
หยุด
ปูน
หยุดทาง เอา
อีหยัง
ชุเอ้ยมันอยู่ทาง
คือสี่บ่คือกัน
กูก็ขึ้นยางมากกัน
สรุปแล้วอยู่ใส
ยุพูน
อยู่ น
เอา
อยู่ทางนู้น
นี่
ใช่ไหม
เออ
ฉันได้ข่าวมาว่ารุ่นพี่ของเราโหด double โหด จะมาแบบนี้ไม่ได้นี่มันสายแล้วมันกี่โมงแล้วก็ไม่รู้
รีบไปเซ่
มารีบไปขนาดมาไป
ไป
พี่
จะไปทางไหนวะ
ไป
ไปทางนี้เนาะโอเค
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
แจ็คกี้
รอฉันด้วยรอฉันด้วย
มาเร็วๆเร็ว
ทางนี้หรือเปล่า
ไม่ ไม่ อีไม่
อะไร
มันชักจะเกินหน้าเกินตารุ่นน้องไปแล้วใหม่ ปีสองยังมาเถ่าเถอะ
มึงกับปีสองน้ำกันน้ำกู
กูว่ามันกูเป็นพันโลงเนาะ เป็นอะไรทำไมวันนี้รู้สึกว่าอารมณ์ดีจังเลย
ให้เกียรติกระเป๋าด้วย วันนี้เสียซื้อกระเป๋าให้ใหม่
โอ้โห
เลย
แบรนด์เนม
เลย
หลุย
Yes
เข็มขัดล่ะ
เข็มขัดเลย
หลุยเอล ข้างหลังล่ะข้างหลังเดี๋ยว
โทรศัพท์ iPhone อะไร
หิวแล้วแหละ
หิวอะไร
อยากกินข้าวต้มมัด นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วอีสี่ยังไม่ถึงมหาลัยเลยเนี่ย
โอ๊ยถ้าจะพูดถึงอีสี่นะฉันไม่อยากพูดเลย
ทำไม
ฉันเกลียดมัน
เป็นอย่างเดียวดี เฮ้ย ระวังนะ
เอาข้างหน้าลงไม่ได้
ระวังนะ
ได้เห็นอิซุปะ
ระวังนะ
อะไร
ระวังกระโปรงแตกดูกนะ
ไม่แตกหรอกเราเนี่ยเป็นรุ่นพี่ปี2เข้ามาเรียนปี1
มึงเป็นจะไหน
สแต็กเหล้าทุกวันเลย
ไปร้านหลังมอเนี่ย
ไปร้านหลังมอทุกวันกินเหล้าทุกวัน
เอ้ยมึงอย่าให้กูพูดเลยกูล้อโทรขอเงินผ่องเงินแหม่มาตั้งสักเดือนละ 2,000 3,000
โทรหาแพ่หาหมอโอ้โทรหาพ่อหาแม่ ตัวเงินเพิ่นมาซื้อเรา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งวิดีโอข้อหาอีซีก่อน
โทรหามันเนี่ย
เหรอ
ฮัลโหล
สี
วอส
มึงถึงไหนแล้ววะ
อ๋ออยู่หน้ามอนี่
เอ้ยมึงใส่กันน็อกไหมระวังตำรวจจับนะ
อยู่ไหนน่ะภาคกัดอยู่ไหน
มาเลยกูรอแล้วเนี่ยวันนี้จะมีรับน้องไง
หยุด พวกกูอยู่หน้าภาคเนี่ยมึงจะมาไหมมึงจะมาตอนไหนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเสียเวลานะดิ
เซลฟี่เหรอ
พูดพอกันตองแตง ตะบลองตองแตง
อะไรสิ เป็นอะไร
สวัสดีคุณแม่
คุณแม่เด็กกูเรียนปีเดียวกับมึง
อ๋อเพื่อนกันเหรอ อุ๊ยทำไมจะใส่จำแตดจัง
เอาก็รุ่นพี่ปี2เด็กเสีย
สี
อะไรคะ
เรียนมา8 ปีมึงไม่คิดจะออกเลยเหรอ มึงจะเอาเสา มหาลัยไปเลยด้วยเหรอ
คือ ออกไม่ได้นะ
ทำไม
ผอ.ไม่ให้ออก
ทำไมผอ.ไม่ออกอ่ะ
ผอ.เอาดี
อย่าบอกว่ามึงมีอะไรกับผอ.นะ
ถ้าพูดไป โอ้ย พระราตาพอมึงบอก
ใครอ่ะสิใคร
บักบาท
คือใครอ่ะ
บอกไปได้เมียมันให้
เมียมันคือใคร
ให้กูพูดไหม
สรุปแล้วจะเอายังไงนี่เป็น ปี2ขึ้นมาปี2เนี่ย
ใช่วันนี้เป็นปี2ใช่ไหมวันนี้มีน้องใหม่มา
ให้กูถามจริงๆก่อน
ทำไม
มึงเป็นนักศึกษาเหรอ
เป็นนักศึกษาปี2ไง
อุ้ยกูนึกว่ากะหรี่นะนี่
ก็รู้กันอยู่ปะวะแก
ไปร้านเรา
ก็รีบรับน้องแล้วก็รีบไปดื่มต่อ
อ๋อไปก็ไป
เดี๋
เดี๋ยวรอน้องมาก่อน
ฉันน่ะแอบชอบพี่ๆรุ่นพี่วิศวโยธา
อย่าว่าไอ้ปีซีเด้อ พี่บอก
พี่บอยวิศวโยธาไง
โอ้โห
แฟนฉันนะเว้ย
นี่สเต็กเลยอ่ะ
พวกแกห้ามยุ่งด้วย
มึงก็เลงแต่ของหล่อๆนั่นแหละ ของขี้เหร่ค่อยมาให้กูชอบ
มันแน่นอน
เฮ้ย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
มึงทำตัวที่น่ารักให้สำหรับรุ่นน้องหน่อย
เร็ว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 
ฮะ
มาเร็วๆรุ่นน้องมาแล้วเนี่ย
รอพวกเด็ก
เร็ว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 
อันนี้เหรอคณะนี้เหรอ
ไม่รู้จักเวลาอะไรกันเลย
ตั้งแถวยังไงวะ
ไว้ เรามาผิดที่แล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
อันนี้มีแต่อาจารย์ใหญ่
ฮะโมเมน
คณะแพทย์อาจารย์ใหญ่
โมเมนอาจารย์ใหญ่พี่นั่นน่ะ
รุ่น อาจารย์ใหญ่ศพเดินได้
จานใหญ่พ่อมึงเหรอ เข้ามาปีแรกครับปากคอน้อยไหลจังเลย
เออ
โอ้ยอีหมูไทกี้
พี่คะ
อีช้างยี
อันนี้คือคณะบัญชีใช่ไหมคะ
อะไร ใช่
ใช่
ไป
ปีหนึ่งเหรอเราอ่ะ
ค่ะ
หน้ากระดานเรียงหนึ่ง
ทำไมมาช้าจังเลยอ่ะ
หน้ากระดานเรียงหนึ่งหนึ่งนี้
หนูไปผิดที่มาค่ะ
ไปผิดที่ทำไม คิดว่าสวยหรือไง
นี่อีใหม่อีใหม่
เพราะมันมีตั้งหลายลานหนูไม่รู้ว่ามันมีลานไหนบ้างอะ
แล้วทำไมไม่รู้จักศึกษา
มึงอย่าเอายางพาราไปใกล้น้องเขาสิ
อะไรยางพารา
โอ้ยนมปลอมมึงนั่นน่ะ
หนูขอโทษด้วยค่ะพี่
กูกับมึงทีมเดียวกัน
เดี๋ยว น้องๆรู้ไหมว่ากฎของคณะเรามีว่าอย่างนี้
บอกเขาสิ
ไม่รู้ค่ะ
มาก่อนคือพี่ มาทีหลังคือน้อง
ค่ะ
มาพร้อมกันกับอีสีก็คือเพื่อน พวกน้องเนี่ยอย่าสามหาวให้มากนะ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองมาช้า
รู้ค่ะ
ไม่รู้จักเวลา พวกเด็กนรก
ทำโทษน้องยังไงดีเนี่ย
วันนี้ไป เปิดเรียนวันแรกก็วันแรก
มึงไม่ต้องพูดไทยก็ได้ปะวะ
แล้วมึงจะเดินหาพ่อมึงทำไมบอย
คมไงคม
อ๋อ
มึงหัวทำไมสิ
เห็นหน้ามึงกูนึกว่างูจงอางอยู่บ้านกู
พี่จะบอกนะว่ากฎของคณะเราอ่ะ
ค่ะ
มันโหด แล้วน้องๆเนี่ย รู้จักหัดตามทำตามระเบียบที่ตั้งไว้ด้วย
อ่ะมึงไม่ต้องพูดเดี๋ยวกูคุยเอง
เออ
น้อง
ค่ะ
รู้จักหรือเปล่าว่าการที่มามหาลัยปีแรกวันแรกเนี่ยมันต้องทำยังไงมันต้องตรงเวลา มันต้องรู้จักมา ไม่รู้จักสถานที่ต้องรู้จักศึกษา
นี่รัตนา
สวยเหรอเราอ่ะ
เออ
ไม่รู้จริงอ่ะพี่
ไม่ใจเย็นไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หนูไม่รู้จริงหนูเพิ่งเคยมาเรียนที่นี่ครั้งแรก
เถียงเหรอเถียง
เถียง อย่าเถียงรุ่นพี่
นะคะ
มันเถียงรุ่นพี่ว่ะ
เฮ้ยไม่ได้
ไม่มีมารยาท
อ้าว
อะไร
ประชดเหรอ
เมื่อกี้รองเท้าใคร รองเท้ามึงเหรอ
ลุกนั่ง
มึงออกมาดิ
กี้
มึงออกมาดิ
ขาเป็นตะคริวซื่อ
ไม่ออกมาเลย
พี่มันเป็นอุบัติเหตุนะคะ
นั่งลงมึงนั่งลง มึงยิ้มล้อเลียนรุ่นพี่ มึงล้อเลียนรุ่นพี่นะ นั่งดีๆ มึงต้องทำตามรุ่น นี่คือการรับน้อง ขออย่าตบสิวะ
อุ้ยคือเป็นตาญาติเนี่ย พี่
ลุกขึ้นได้
มันไม่เกินไปเหรอคะ
มึงก็ลุกขึ้นสิ
พี่
อะไร
มันไม่เกินไปเหรอคะ
มันไม่เกินไปหรอกรับน้องแบบนี้ทำไม
ไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กูไม่ชอบขี้หน้ามันว่ะ
เออ
กูอยากกลับบ้านอุ้ยใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นใจเย็น
มั่นใจว่าตัวเองสวยโอ๊ย
ใจเย็น
มึงฟัง
อีดอก
รุ่นพี่อย่าทำแรงสิเดี๋ยวหนูบอกผอเลย
มึงออกมาเลยมึงออกมาเลยมึงเถียงรุ่นพี่มึงออกมานั่ง มึงออกมา
ห
มึงนั่งลงเลย
นูว่าจะบอก
พี่
คิดว่าเมียมึงสวยเหรอ
บอกแล้วมันจะไปต่อควบเดี๋ยวมี
ห
มึงไม่ต้องพูด
เดี๋ยว
นูบอกพอ
เห็นอยู่ในเฟซอ่ะ
หนูบอก
มึงอย่าพูดมึงอย่าพูดมึงอย่ามาปากดีกับกูนะ
พี่ มันไม่เกินไปเหรอคะ
เออตีนตำหนูเดี๋ยวหนูบอกผอเลย
มึงหุบปาก มันไม่เกินไปหรอกทำไม
ทำไมนำ
เก่งเหรอเราอ่ะปีหนึ่งอ่ะทำไม
เอ้ยไม่มึงใจเย็นใจเย็นพอบอกน้องบอกน้องเอ๊ะ
สวยเหรอสวยเหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เข็มกัดหลุย
มัน เอออันนี้ได้อันนี้ได้ อันนี้ได้
ลุยหล่นลงไปเลย
เดี๋ยว กูจับมือก่อน จับมือก่อน
จะมีซีเหรียญมุกมา10 ปีแล้วแล้วก็ไม่เคยเหรียญสักทีสักเชีย
เก็บดีๆเก็บดีๆมันปิ่นทาง
มึง
ยืมของเขามาใส่กับเหงสลา
โอ้ย อีระยำเอ้ย มึงก็ดูก่อนสิก่อนใส่เนี่ยนะ
สัญลักษณ์ลุย
พ่อมึง
นี่มึงดูตัวอย่างเนี่ยมึงดูตัวอย่าง
โอ้ย อีผีกี่มึงเลย
ลงโทษวันนี้สิไอ้รุ่นน้องตัวเนี้ยมันตัวดีว่ะ
ในที่รุ่นพี่เป็นคนที่สวยที่สุดในกลุ่ม
มึงจะพูดเพราะทำไมวะ มึงจะพูดเพราะสิ ลูกน้องมันกลัวเราด้วย
อีนี่มันตีขี้ มึงก็ตีกระแกงหัวสิมึงอย่าตีสุยหูกูอีเป็ดมึงมันแสบ
มันตีมอมันเจ็บเป็นบอ
ไม่ถ้าตีเต็มมันไม่เก็บถ้ามันตีสุยหูนี่
เออ
พูดเยอะทำไม
กู ปกติกูต้องเป็นพระเอกนะเรื่องนี้
พี่ให้เพื่อนหนูมานั่งอย่างนี้ได้ไงคะ
ทำไม
ยังไม่ทำผิดเลยนะคะ
ยืน
ทำไมน้องเป็นอะไรน้องเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
คิดว่าสวยหรือไง
ไม่ค่ะไม่สวยกว่านี้ก็มี
อย่าคิดว่าตัวเองสวยนะ
สวยกว่านี้ก็มี
หนู
ยืนขึ้นยืนขึ้น เข้าแถวดีๆ
ค่ะ
เออ
รายงานตัวสิอยู่
พูด
ค่ะ
ในคณะเรานี่ ต้องระเบียบเรียบร้อยต้องเป็นกติ
มึงจะพูดเพราะทำไม
ถอยถอยถอยสี่ถอย รายงานตัวทีละคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
น้องยังไม่พูด
เอาแต่ชื่อเล่นพอ
กูไม่น่าเอาขึ้นมาเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแอนค่ะ เรียนคณะ
พอ เอาแต่ชื่อ อย่างอื่นไม่ต้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบิ๊กกี้ค่ะ
สวัสดีครับน้องเดลต้าครับ
ก็ดัด
อะไร อะไร
เอ้ยน้องมันน่ารักว่า
โอ้ย อยู่หลังหมอให้มันมอมก่อน
ก็พูดสิ
สวัสดีค่ะ น้องชื่อน้องแนนค่ะ
แล้วอีกควายมันชื่ออะไร
สวัสดีค่ะซิกิกี้ค่ะ
การเข้ามาในวิไลคณะของเราไหน
เออ
ใครเล่นไพ่เป็นบ้านยกมือขึ้น
ทำไม ทำไม
ใครเล่นไพ่
เขาจะ
มานี่
ไหวไหมนี่
มานี่
อย่ามึง
การที่จะมาอยู่ วิชาของเรา หรือว่าอยู่ทีมของเรา น้องๆปีหนึ่งต้องรู้จัก หัวเราะทำไม หัวเราะทำไม
ผู้ใดโอดหัวใดเอาก็ถามก่อน
ทั้งหมดแถวตรง สายหัน อ้าว
เฮ้ย
อะไรไม่รู้จักซ้ายจากขวาวะ
หยุดหยุดหยุดพอ
นน สายอ่ะสายตัวเองอ่ะ
มันสายแล้วน้องจะไปเข้าเรียน ฟัง
ก็มันหลงไหม
เดี๋ยวนี้ การที่พ่อแม่ส่งมาเรียนเนี่ย
ใช่
สิ้นเปลืองเงินก็พอแล้ว
ใช่
ร้านเหล้า เครื่องดื่มสุราของมึนเมาไพ่ไฮโลห้ามเล่นให้แต่อีสีเล่นคนเดียว
ใช่
ทำไมคะ
เล่นแข่งสิ
ตีสี่
พี่ขอสั่งห้ามเลยนะว่า ห้ามรุ่นน้องปีหนึ่งทุกๆคน ไปดื่มเหล้าอยู่ร้านหลังมอ
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันจะบอกให้พวกเธอรู้ไว้ไอ้พวกเด็กปีหนึ่งการที่พ่อแม่ การที่พ่อแม่
โอ้ย
การที่พ่อแม่ส่งพวกเธอมาเรียนเนี่ยเพราะอยากให้พวกเธอจบการศึกษา อย่าเข้าไปยุ่งกับ กุ้งเกี่ยวกับแอลกอฮอล์และก็พวก
อบายมุข
อบายมุขทั้งหลายแหละ มึงจะเดินตามกูทำไมเนี่ย และอยากจะบอกเธอไว้นะ รุ่นพี่ปีสี่
ห้ามยุ่ง
พี่บอย โยธา วิศวโยธา
อย่าง
ถ้ารู้จักแล้ว ของกู
ไปกลับ
ค่ะ
จำไว้นะ
มาสีนะ
อย่าเล่นการพนันในโรงเรียน
จะพูดมาทำไม
มหาลัยบอก สิ เจ้าว่าทำการบ้าน คอยบอกว่าให้มาซ้อมกับว่ามาซ้อมเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ
จำไว้นะ
ค่ะ
เด็กปีหนึ่งชื่อแอนอะ ยินซ่า
เธอ
อุ้ยสูอันรุ่นพี่คือโหด
ก็เป็นตาย่านเท่ฉันก็ว่าเป็น
อะไรอะไร
อุ้ยอุ้ยรุ่นพี่แบบงามเลยค่ะ สวยมาก
แบบ
ดีมาก
แบบเก๋
สูงดีเขาเง่าขาวแห้งค่ะ
บอยวิศวโยธาปีสี่ แก้มไข่ไข่อ่ะของกู
คนนั้น จักอยู่บอกคนเดียวกันอยู่บอก
สู
คนที่เราเจอวันนั้นใช่หรือไหมใช่ไหม
จักเดียวมึงถามเข้ามาซื้อหยัง
กระซื้อบอยนี่นะ
บอกก็จีว่ามันงามอีผากีกับหมองมืออีหารุ่นพี่
คนละคน
หนาคือเตาเพกนี่ใหญ่
แล้วฉันว่าเป็นตับเป็ด
เธอ
เขาบ่ให้เฮาหาไปร้านเราเฮ็ดจังไหนมือแรงกูคือนานผู้บ่าวไว้
ได้ยินมาคนอยู่ร้านเราผู้บ่าวร้านเราแบบรอเขาว่าให้ไปก็ว่าต้องไปแล้วเนาะไปกินตำบักหุ่งกันได้ด้วยเหรอ
เอา
บ่ไปจังไดผู้บ่าวแบบรอเมียอยู่ร้านเรานะเมีย
ไปกินตำมะฮุงมันสิได้เซิงตีนี่
กูแห้งยืงตับตัวอยู่
เอาหัวตั้งปีหนึ่งสิไปได้จังได
ไปเลย
ปีหนึ่งก็เกิดมา19 ปีแล้วตัว
ว่าต้องโศกันเดี๋ยวฉันสิพาไป
เอ้าเดี๋ยว
ไปร้านใด
จิบเบาจิบเบา
ร้านใด
เธอพาเขาได้เป็นบอแจ็คกี้
เจ๊บาดเม
แล้วบัดที่นี่เวลาไปเนี่ยเขาต้องแต่งตัวไหนนี่
เอากระใจ
แต่งจังใดก็ได้ให้ได้ไหม
เซ็กซี่
ฮะ
แต่งจังใดก็ได้ให้ได้ไหม
แต่งให้มันว่าวิวให้ถือตาเสีย ให้เขารับเลี้ยงเฮาเขาจังจะไม่ได้เสียค่าเทอมเอาเอง
เมนอีหลี
ใส่สูทแท็กซี่
สรุปไปกินเราหรือไปหายัง
ไปกินเราละก็อ้อย
เอาไปเนี่ยไปร้านเราก็ต้องแต่งตัวสวยมอจะไปแต่งคืออย่างป่าข้างบ้านบ่ได้
ไปเถอะ
สรุปไปแม่นบ่นี่
ไป
จุดประสงค์คือหยังนี่
เซิงโอน
ไปจีบเบา
จิบเบา
ไปปลดปล่อยเขาเรียนนะถือซะว่ามื้อนี้ที่เฮาไปเที่ยวร้านเราเฮาผูกเซียวกันเด้อ
โอเคโอเค
เฮาผูกเซียวกันเด้อ
ได้ไหม
โอเคป่ะ
โอเค แปะ
จักโมง
ทุ่มหนึ่ง
โอเค
บ่เกินทุ่ม
ไปไปไป
ใส่สูทแท็กซี่เลยว่ะ